คือจริงๆการเล่นพระ ไม่มีใครสามารถดูพระได้ทุกประเภทนะ
อืม
ผมบอกเลยใครบอกว่าดูได้หมดนี่ไม่จริงหรอก
ครับ
บางคนเนี่ยเขาจะมีความถนัดทางด้าน นี้
อืม
สายนี้เขาไม่ถนัดเขาก็ไม่อยากเดินไป
อืม
เพราะเขาเดินไปแล้วเขาก็มีแต่ความเสียหาย
ครับ
เช่าก็เดี๋ยวโดนเก๊ขึ้นมาก็เสียเงินเสียทอง
ครับ
เขาก็จะไปในทิศทางของพระที่เขาถนัด
อืม
พระเนี่ยผมต้องบอกว่าการดูเนี่ยมันเป็นเซนส์ด้วยนะ
อืม
มันใช้เซนส์ในการดูในการพิจารณาด้วยว่าเฮ้ยพระลักษณะเนี่ยเฮ้ยเราดูแล้วว่าเฮ้ยแท้เว้ย มันใช้เซนส์ พอใช้เซนส์ บ่อยๆบ่อยๆมันเกิดความชำนาญ
อา
ทีนี้มันจะเก่งแล้ว
ครับ
บางคนเนี่ยทำไมก็ถึงเล่นหลวงพ่อเดียวอ่ะ
อืม
เพราะเขามีความชำนาญ
อืม
บางคนจะไปหัดเล่นอันอื่นไปไม่ได้เพราะสมองไม่ไป
ครับ อา
ใช่ไหมฮะตรงเนี้ยมันถึง
ครับ
ทุกอย่างเนี่ย